ถ้าหนูสิอ้วนขึ้นหนูสิสังเกตหน้าของ
อืม
มันจะขึ้นหน้าบวมๆ
ค่อยๆกินไป ทางขึ้นเขาถือว่าโอเคสวยงามยังกับไปต่างประเทศ
มันนิ่งนะ
แต่ไม่อยู่ใน feel จีนนะ อยู่ใน feel ญี่ปุ่นเพราะจีนเขาจะลอดอุโมงค์ตรงทางเขาจะเป็นทางเส้นตรงแล้วก็ลอดอุโมงค์เป็นส่วนใหญ่
ญี่ปุ่น เก่งเนาะ ทางขึ้นเขา
อืม
สวัสดีพี่แอนนา พี่แอนนาวันนี้มาหาหนูไหม อืม พี่แอนนาติดตามหมิวเป็นปีแล้วนะ
อือฮึ
วันนี้จะเป็นวันแรกที่พี่แอนนามาหาหมิว
หืม
จริงๆแล้วพี่แอนนา support แบบของใช้ทิชชู่กิฟ
อยู่ใกล้เหรอ
คิตตี้ผ้าห่มเนี่ยผ้าห่มวันนี้หนูก็ใช้ของพี่แอนนานะ อืม มัน ไม่ค่อยได้มีโอกาสขึ้นมาเหนือเลยอะ
ถนนสวยมาก มาบ่อยๆมีงานบ่อยๆก็มา feel ไปต่างประเทศ
feel นี้
มื้อเช้าขึ้นเขาไปแล้วก็ไปถ่ายรูปตัว
อืม
หมอกแฮ่งกำลังลง
ยามมื้อเช้าติ
อืมมันสิงาม โอ้เสียดายบ่มีเสื้อกันหนาวไปถ่ายเนาะเสื้อคือจั่งอยู่ต่างประเทศนี่นะ
อ๋อ
เสื้อแบบ feel อยู่ต่างประเทศนะ
กี่โมง
อือ <chuckles> เขาจะว่าเฮ้ยสองคนนี้ไปเที่ยวไส
เหมือนวันที่พี่ไปลาว
<chuckles>
หมิวก็จะว่าพี่อยู่จีน
ใช่ไหม
อืมที่ไหนได้พี่ไปเที่ยวภูเขาที่ลาว
อืม <chuckles>
จะไปซื้อกาแฟ แล้วจะพอนจะไปซื้อกาแฟ ชาเขียวเพียวมัทฉะจะลองกินบ่วะ ก็กินกาแฟไปแล้วแก้วหนึ่งจะเอาเพียวมัทฉะผสมน้ำมะพร้าวดีกว่าเดี๋ยว มีใครเฝ้าบ่ย่างเข้าไปหาครับ มีค่ะกินก๋วยเตี๋ยว มาเลย วันนี้มีพี่ขวัญเฝ้าเต็นท์ สวัสดีพี่หนุ่มผู้ไทยค่ะ พี่หนุ่มผู้ไทยจากอเมริกา ทุกคนตอนนี้หนูจะไปซื้อกาแฟ กาแฟกด1ชาเขียวกด2ถ้ากินกาแฟอีกก็ดีนะ เพราะว่ากินเยอะไง ต้องเอากาแฟไปละลาย อียุ เดี๋ยววันนี้จะเอา ยังไม่ได้ปักเลขบัญชีเลยวันนี้
อยู่ในรถ
ลูกสาวมาถึงเพชรบูรณ์แล้ว จริงๆแล้วอยากมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละ แต่ว่ากลัวแบบว่า กลัว ค่าใช้จ่าย
ไม่มีเงินค่าโรงแรม
ก็เลยว่านอนอยู่บ้านซะเกินแมน
ไม่มีเงินค่าที่พักบอกเขาไป
ลำบากเรื่องที่พักก็เลย เฮาเดินทางมายามเว็นก็นอนมาเอาจั่งซี้นะ เพราะว่ามันก็ว่างอยู่มื้อหนึ่งไง มันเว้นให้เราอยู่มื้อหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นงานต่องานมาบ่ได้แน่นอน เมือบ่ได้แน่นอน ก็ต้องจำเป็น กด1กด2เลย พี่ยุจะเลี้ยงกาแฟน้องใช่ไหม ได้ครับ เดี๋ยว ไปเอากระเป๋าตังค์แป๊บนึง คุยกับ บอก ไปกับหมิวแป๊บนึงถ้างั้น <laughs> สมน้ำหน้าวงไหนเอามาลองก่อนครับ ไม่รู้ค่ะ น่าจะเป็นพี่น้ำอ้อยไหม น้ำอ้อยเสียงอีสานไหมคะ เอามาลองก่อน พี่น้ำอ้อยเสียงอีสานหรือเปล่าที่เอามาร้องก่อนนะคะเต้ง ไม่เห็นน้องโซเฟียเลย เอา น้องโซเฟียมาได้ไหม เพราะว่ามันอยู่เหนือได้นี่วันนี้นะ อุ๊ย ใครเลี้ยงกาแฟ เดี๋ยวก่อน ใครเลี้ยงกาแฟ ขอบพระคุณค่ากาแฟจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะเต้ มันจะปวดท้องอีกแล้ว ไปเอาเงินดีกว่า นี่วันนี้ทุกคนเราเอาเด็กน้อยมาด้วย อุ้ยผม คำแพง วันนี้ต้องซ่อนคำแพงค่ะ ไม่ซ่อนไม่ได้เดี๋ยวคำแพงหาย เรา ตอนนี้หนูถึงแล้ว ว้าย พี่กบ ขอบคุณคะแนนจากพี่กบนะคะ นี่พี่กบ พี่กบเลี้ยง ขอบพระคุณค่ะพี่นริศราดูมาหลายวงแล้ว สู้น้องหมิวไม่ได้มันเข้ากับดนตรีวงด้วย โอ้ขอบคุณครับ พี่ขวัญเอาอะไรไหม หนูจะเข้าอเมซอน
ไม่เอาพอแล้ว
กลัวนอนไม่ได้ ทำไมทุกคนบอกว่ากินกาแฟแล้ว นอนไม่ได้ทำไมหนูกินกาแฟแล้วหนูหลับพี่กบ คอเดียวกันแน่เลย อุ๊ย หนูลืมปักเลขบัญชีน่ะ ใครจะเลี้ยง อ๋อพี่กบเลี้ยงแล้วลืมไป แต่รับสมัครคนเลี้ยงได้นะคะเลี้ยงข้าว ช่วงนี้ กระเป๋าแห้งมากเลยค่ะ <chuckles> ช่วงนี้ลูกสาวกระเป๋าแห้งมากเลยนะคะ เดินทางมาไกลนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อสันติด้วยนะครับ เดี๋ยวปักเลขบัญชีให้ก่อน เราว่าจะเดินไปสั่งกาแฟ สนับสนุนโดยพี่กบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่กบมากๆนะคะพ่อพ่อแม่ต้องทำเป็นรายการโปรดไว้ค่ะ พี่ขวัญคะหนูขอเน็ตแป๊บหนึ่งที
จ้ะ ได้ได้
ทุกคนต้องทำเป็นรายการโปรดไว้ค่ะ กำลังใจเอ้ยหมิว ขอบคุณครับติง อืม วันนี้จะกินกาแฟมะพร้าวหรือว่าจะกินชาเขียวเพียวมัทฉะมะพร้าว
โอเคค่ะโอเคค่ะ
คือเขามาเจอเอื้อยเลยเพิ่นว่า จริงเหรอคะ สั่งเป็น2แก้วได้ไหมแก้วหนึ่งเพียวมัทฉะ แก้วหนึ่งกาแฟมะพร้าว เพียวมัทฉะแล้วก็แยกน้ำ จริงๆแล้วอยาก เดี๋ยว วันว่างๆสักวัน จริงๆวันนี้ก็อยากทำนะแต่ว่ามีคนจะเห็นด้วยกับหนูไหม อยากเลี้ยง ขนม อยากเลี้ยงขนมเพื่อนๆ อยากเลี้ยงขนมอาจารย์นักดนตรีไม่ขนมก็ได้ค่ะเลี้ยงข้าวอย่างงี้ไหมคะเพราะว่า อาจารย์นักดนตรีเขาเล่นทั้งวันทั้งคืนน่ะ แล้วค่าตัวเพิ่นก็บ่หลาย หม่ำอะไรยัง เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จค่ะ หนูไม่ได้มานอนที่เพชรบูรณ์เลยเห็นเพื่อนไปเที่ยวเขาค้ออิจฉาจัง อุ๊ยอยากเข้าห้องน้ำอีกแล้ว ทุกคนคุยกับพี่ขวัญรอหนูได้ไหมหนูอยากเข้าห้องน้ำ
ไม่ตัวเองคุยหน่อย
หนูจะไปเข้าห้องน้ำก่อน
เหรอ
หนูลงก่อนได้ไหมเดี๋ยวหนูมาหนูจะไปเข้าห้องน้ำ
เออมาพี่คุยไปให้มา
เอาเหรอเออคุยไว้รอหนูได้ไหม
ได้นะ
คุยแป๊บเดียว3 นาที
ทำไมมันต่ำจังเลยอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณกาแฟนะคะสำหรับทุก
นั่งอยู่นี่ก่อนก็ได้เนาะ แต่ว่าถ้าพี่ขวัญจะจ่ายตังค์เงินหนูอยู่นี่นะเดี๋ยวหนูมา
เดินทาง
แต่ว่า
เรามาถึงเพชรบูรณ์แล้วนะคะ แบบดีมากเลยแบบพี่ขวัญชอบมากเลยถนนสวยมากเส้นนั้นจากขอนแก่นมาถึง <clears throat> เพชรบูรณ์นะคะ feel คือจังไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนี่แหม อันน้องมิวว่ามันคือประเทศจีนบ่พี่ขวัญไม่คือนะคะ feel เหมือนประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ถนนสวยมาก สวยมากๆแล้วก็ ใบไม้มันก็กำลังเปลี่ยนสีนะทุกคน ใบไม้มันสิเปลี่ยนสีคือจั่งอันนะ ใบฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเห็นไหมแต่ว่าของเรามันบ่เป็นสีเหลืองสีแดงประเทศไทยมันเป็นสีอั่นสีตับหมูหั้นแหมสีน้ำตาลน่ะแหมงามงามสะอาดหนทาง ตกใจว่าโอ้ประเทศไทยก็มีอีกหลายที่ที่แบบสวยๆ พอดีเมื่อวานนี้น้องหมิวก็ชวนมาอยู่หรอกค่ะจบงานจากพุทธมณฑลน้องหมิวบอกว่า สวยบอ อะไรนะ สวัสดีค่ะ น้องหมิวไปเข้าห้องนะคะ พี่ขวัญอยู่รอนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยน้องหมิวก็มาเด้อจ้ะเด้อ สิเว้าให้ฟังว่า ออกจากพุทธมณฑล งานที่พุทธมณฑล แล้วเราสิว่าสิขึ้นมาเที่ยวภูทับเบิกคือหมู่ แต่ว่าเราไม่สะดวก ค่าใช้จ่ายมันเยอะเกินไป เราไม่สะดวก อย่าลืมไปเที่ยวเขาค้อเด้อเอื้อย มื้ออื่นเด้อจ้ะเด้อ คันน้องหมิวบ่เมื่อย เพราะว่า เบิ่งก่อน <chuckles> ความหมายคือเบิ่งก่อนว่าตอนเย็นเราจะได้หน้าเวทีได้ทิปอะไรเท่าไรจั่งซี้นะ คันมีพอที่สิได้เช่าที่พัก เราก็สิเช่าที่พักแล้วก็สิ มื้ออื่นก็สิเมือค่ำค่ำหรือว่าสายสายจักหน่อยก็สิได้นอน อั่นดอก คันเรา อั่น มีค่าที่พักเราก็นอนในรถค่ะ ไม่เป็นไรงานไม่ได้เร่งมาก ชิลๆอยาก เห็นค่าใช้จ่ายน้องหลายแล้วก็อิโตน เพราะว่ามันบ่ได้ มันไม่ได้เรียงวันต่อวัน วันต่อวันอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้เรียง ก็เลยแบบว่า เออ ขับรถได้อยู่ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ไม่มีงาน แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้มีงานแล้วเรียงแบบงานหลายๆวันนี่เราต้องยอมเช่าที่พัก เพราะว่าคนขับรถต้องนอนเนาะ คนขับรถง่วงไม่ได้มันอันตราย รถหลายพร้อมนะคะ ก็เลยเว้ากันไว้ว่าเบิ่งก่อนมื้อแลง เบิ่งตัวจริง ถ้าสมมุติว่าเราพอสิเช่าที่พักได้ เราก็อาจสิเข้าไปเช็กอินอีกเทื่อเนาะ ขอบคุณทุกคนที่คอย support น้องหมิวนะคะ เอ้า อันนี้เฮ็ดจั่งใดนี่ สวัสดี สวัสดีน้องหมิว น้องหมิวไปเข้าห้องน้ำนะคะ อย่าอะไรนะนี่ แต่กินอะไรนะ โอ๊ย ตาก็บ่เห็นหุ่งแล้วล่ะพี่น้อง ให้น้องหมิวมาอ่านเอา ขับรถแป๊บจ้า โอเคค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ กิติพัฒน์ คุณกิติพัฒน์นะคะ <coughs> อากาศที่เพชรบูรณ์กำลังดีมาก ดีมากๆเลยนะคะ บางเทื่อบางอย่างน่ะ บางอย่างก็ไม่อยากให้น้องจ่ายนะคะ เพราะว่า เห็นนางแล้วก็อิโตนแบบว่าบางอย่างหั้นนะ อันไหนพอ save ได้ก็อยาก save ช่วยน้อง น้องค่าใช้จ่ายเยอะค่ะทุกคน จักสิเว้าหยัง น้องหมิวไปเข้าห้องน้ำเด้อค่ะเด้อ ทุกคน เอ๊ะ เป็นไรหรอก <chuckles> ตอนเย็นนี้ทุกคนอยากให้น้องหมิวใส่ชุดสีอะไรคะ สีดำหรือสีขาว น้องก็มีชุดแค่สองชุดนะคะ ไม่ขาวก็ดำ
มาแล้ว
อ่ามาแล้วค่ะ
แต่เราไปจ่ายค่าตังค์
นั่งอยู่นี่ก่อนก็ได้นะชาร์จแบต
เดี๋ยวหนูจะไปสั่งกาแฟหนูจะไปเล่นที่ร้าน
โอเค
เท่าไหร่คะ มี เราไปสั่งกาแฟ ไปกัน
เดี๋ยวพี่นั่งเล่นอยู่ตรงนี้แป๊บนึง
ได้ค่ะ
อีกครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วนี่
ได้ ตอนแรกว่าจะไปคาเฟ่แหละแต่ว่า กาแฟใกล้ๆนี้ก็ได้ จักอิหยังกัดบัดนี้แขนแดงจึ่งคึ่ง แขนแดง ขับรถแป๊บ อย่าลืม ไปเที่ยวสวัสดีแม่ออกหมิวพะนะว้าย แม่ออกคำบัดบ่คะ อืม มี มัทฉะเพียวมัทฉะ
มี
มะพร้าวไหม
เป็น มะพร้าวเพิ่มช็อต
ใช่ มะพร้าวเพิ่มช็อตเพียวมัทฉะได้ไหม หนึ่งแก้วค่ะ กลัวอ้วน โอเคค่ะ แล้วก็เอาอเมริกาโน่
ใส่ความหวานไม่หวาน
ไม่หวานไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แยกน้ำนะคะตัวนี้ สบาย
145ค่ะ บูการ์ดมีไหมคะ กดเบอร์โทรได้เลย ไม่หวานนะคะอเมริกาโน่ นั่งรอสักครู่ค่ะ
ชาเขียวก็ไม่หวานนะคะ
มัทฉะใช่ไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะกาแฟจากพี่กบนะคะ คุยกับเราหน่อย หายไปหนึ่งเลยอะ เนาะ มื้อวานนี้เนาะบ่ได้ไลฟ์สดเลยมื้อวานตอนแรกว่าสิไลฟ์อยู่ เดี๋ยวหนูจะไลฟ์อีกทีตอนแต่งหน้านะคะทุกคน ลามวนคักสวัสดีแม่ แม่กันนะคะพ่อคุณสุข มีคนสิเลี้ยงขนมบ่น้อ ทุกคนเดี๋ยวหนูมานะ เราไปเจอกันอีกทีตอนไลฟ์สดถึงงานนะคะ เดี๋ยวหนูจะไลฟ์สดแบบสดๆใหม่ๆ จะไม่ได้ทำคลิปลงนะคะ อย่างที่บอกว่า หนูไปถึงงานหนูจะไลฟ์สดทันที ใครที่ติดตามฝากกดติดตามไว้เผื่อเวลาหนูไลฟ์สดแล้วมันจะได้แจ้งเตือนนะคะ
บ๊ายบาย